สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอออร่าจะมาตอบคำถามสุขภาพ คำถามที่ว่า การนวดกษัยช่วยเพิ่มขนาดน้องชายได้จริงหรือไม่ คำตอบนั่นก็คือ ไม่จริงค่ะ เพราะผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วนะคะ ขนาดของน้องชายจะมีขนาดที่ stable หรือขนาดที่คงที่แล้วค่ะ รวมไปถึงเส้นเลือด เส้นประสาท ท่อปัสสาวะ และเนื้อเยื่อที่สำคัญ 2 ส่วน นั่นก็คือ corpus cavernosum กับ corpus spongiosum ค่ะ ดังนั้นแล้วจุดประสงค์ของการนวดกษัยที่แท้จริง ไม่ได้นวดเพื่อเพิ่มขนาดนะคะ แต่เป็นการนวดเพื่อแก้อาการ หรือฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศค่ะ ถ้ามีหมอนวดคนไหนบอกว่าการนวดกษัยสามารถช่วยเพิ่มขนาดได้ ลูกค้าทุกท่านต้องพิจารณานะคะ ว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าค่ะ แต่ทำไมหลังจากที่นวดกษัยไปแล้ว ลูกค้าบอกว่าลักษณะของน้องชายมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ความจริงแล้วนะคะ หลังจากที่นวดกษัยไปแล้ว น้องชายไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่เพราะว่าหลังจากนวดกษัยเลือดลมเดิน เลือดลมไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณรอบๆ ทำให้รู้สึกถึงความอิ่มตัว ทำให้รู้สึกถึงขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่หลังจากนั้นประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะกลับมามีขนาดที่ปกติเหมือนเดิมค่ะ ส่วนการใช้อาหารเสริม การใช้เครื่องกระตุ้น การใช้กระบอกปั๊ม อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มขนาดนะคะ จะช่วยฟื้นฟู ช่วยแก้อาการปัญหาอื่นๆ มากกว่าการเพิ่มขนาดของน้องชายค่ะ หรือจะช่วยได้ก็ช่วยได้แค่ระดับชั่วคราว ไม่คงที่ ไม่แน่นอนค่ะ ถ้าการนวดกษัยไม่ได้ช่วยเพิ่มขนาดน้องชาย แล้วจะมีวิธีอื่นๆ ในการเพิ่มขนาดน้องชายอีกไหม ปัจจุบันก็จะมีวิธีการฉีดฟิลเลอร์นะคะ แต่ผลที่ได้ก็จะอยู่ประมาณ 6-12 เดือนค่ะ จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี และทำให้ดีที่สุดค่ะ สู้ๆ ค่ะ